กับหมอปลาครับวันนี้หมอปลาเปลี่ยนอาชีพใหม่หมอปลาเปลี่ยนเป็นอาชีพนักเลงวันนี้หมอปลาจะมาสู้กับนักเลง ไปเลยหมอปลา วันนี้ครับ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเอาแล้วครับหมอปลาครับหมอปลามาปราบคนนิสัยไม่ดี หมอปลา เนี่ยหมอปลา โป้งโป้งสัตว์ไม่สนอะ เอานี่ดิหมอปลาขับรถ โป้ง ถอยชนแบบนี้ โป้งมาดิมาดิ มาดิมาดิ โอ้หมอปลาไม่ไหวหมอปลาขอยิงเลยกัน เฮ้ยรถกูไอสัตว์ หมอปลามาแล้วครับ มาดิมาดิสู้กับกู ตอนนี้ครับหมอปลาจะต่อยรถ โป้ง พุ่งชนแม่งเลย มาดิ ไอ้คนไม่ดีแม่ง โป้ง หมอปลาสู้นะหมอปลาวะหมอปลา เฮ้ยหมอปลา เก็บตกนะครับ โอ้ตอนนี้ครับหมอปลา มา หมอปลาเปลี่ยนอาชีพใหม่หมอปลาไปเป็นนักเลง โอ้ยสัตว์หมอปลาจะจมน้ำ ขึ้นก่อนดิหมอปลา ไม่ไหว สัตว์ไอสัตว์หมอปลาจะจมของจริงรอบเนี้ย หมอปลาตายแต่หมอปลาเกิดใหม่ได้ ตอนนี้ เราจะมากำจัดนักเลงกันหมอปลาเปลี่ยนอาชีพใหม่เป็นนักเลง เฮ้ยหมอปลาสู้นะมาดิ มาแล้วครับหมอปลาจังหวะนี้ไงครับปุ้ง หมอปลาพุ่งชนละปุ้งปุ้งปุ้งขี่มากเลย โอ้ หมอปลาเจ็บ มาดิมาดิหมอปลาสู้ หมอปลาจังหวะนี้หมอปลายังรัวมาก โอเคหมอปลาตายแล้ว โอเคหมอปลาเกิดใหม่ตอนนี้หมอปลาเปลี่ยนอาชีพใหม่เป็นนักเลง เอ้ยไอ้พวกนักใสไม่ดี มึงรู้เปล่ากูเป็นนักเลงเก่ากูชื่อว่าหมอปลา เฮ้ย ใครมานั่งรถวะ ขอรถหน่อยดิ มาดิ มันจะชนแม่งหมดอะ ไม่สน มาดิ แถวนี้มีนักเลงไม่ใช่เหรอ หมอปลาห้าว โอ้ หมอปลานะ หมอปลาห้าว หมอปลาห้าว มาดิ แล้วครับ โอ้ โอ้ มาดิ หมอปลาไม่กลัวนะครับ หมอปลาไม่กลัว มาดิ มาดิ หมอปลาไม่กลัว หมอปลามีปืนนะ หมอปลามีปืนกลได้ไง แล้วหมอปลาไม่กลัว มาดูกันว่าหมอปลาจะได้กี่ดาว หมอปลาได้หนึ่ง ไม่ได้สักดาว โอเค ก็เข้าเล่นเกมต่อ หมอปลา หมอปลาแข่งรถหน่อย หมอปลาจะแข่งรถน้ำมัน โอเค หมอปลา หมอปลาไปเลย เบียดทำไม ไอ้รถข้าม หมอปลามันไม่ไหว เขาแซงแล้วนะ แซงแล้วนะ ไม่สนแล้วนะ หมอปลาห้าว เอาแล้ว หมอปลาห้าวแล้ว ไม่เล่นดีกว่า ไม่ออกดีกว่า ไม่เล่นดีกว่า หมอปลาไม่เล่น โอเค ตอนนี้หมอปลาก็จะไปแข่งรถใหม่ หมอปลาก็จะมาขับรถ ตอนนี้หมอปลาจะมาขับรถ หมอปลา เลยคู่ซ่าปลาไทย เลยดิ หมอปลา หมอปลามาเลยครับ รถนี่คือรถหมอปลานะครับ โอ้โห ขับเบียดคนไปเลย โอ้ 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 เฮ้ย ถอยรถให้หมอปลานะ หมอปลาจะไป หมอปลาชอบซิ่ง ไปเลย หมอปลาซิ่งแล้ว หมอปลาซิ่ง โอ้ แซงหน้า หมอปลาซิ่งเก่ง โอ้ เป็นไง หมอปลาขับรถ ขับรถกระเด็นเลย โอ้โห นี่หมอปลาก็เป็นอันดับหนึ่ง เป็นไง เป็นอันดับหนึ่งปะ อันดับหนึ่งปะ ลงคลองเลย เป็นไง เป็นไง ลงคลองตาย เกิดใหม่ โอ้หมอปลาขับด้วยความเร็ว1 ล้านชั่วโมง ไอ้รถโง่ออกไปซะ แล้วรถหมอปลาจมน้ำละ โอเค ทีนี้ผมก็โอเค เล่นอันนี้ดิหมอปลาจะมาปราบผี อะไรเนี่ย โอเคตอนนี้หมอปลาจะบอกว่าหมอปลา จะไปแย่งรถเขา ลงรถสิเว้ยไม่รถกูสัตว์ หมอปลาแย่งรถมันนะ โอ๊ยแม่งรถ ว้า หมอปลาตายทั้งกลมแต่หมอปลาไม่เป็นไรหมอปลาหนังเหนียว เป็นไงหนังเหนียวจริงปะล่ะ หมอปลาหนังเหนียวเขาบอก หมอปลาหนังเหนียวก็บอกอยู่นั่นบอกอยู่นั่นหมอปลาหนังเหนียวหมอปลาหนังเหนียว หมอปลาหนังเหนียว ว้าไม่รถพ่วง เก่งเลยใช่ไหม ใช่ไหมจอ หมอปลาจะไปฆ่าคนนะตอนนี้หมอปลาว่าหมอปลาซิ่ง หมอปลาซิ่ง หมอปลาซิ่งนะหมอปลาไม่สน หมอปลาซิ่ง อดีตหมอปลาซิ่งนะ ข้ามดีกว่า เออ ไม่เป็นไรหมอปลาหนังเหนียว เนี่ยหมอปลาหนังเหนียวจริงปะล่ะ โอ้ใครหนังเหนียวใครไม่หนังเหนียว ตัวเนื้อ ไม่หนังเหนียวตรงนี้ หมอปลาหนังเหนียว โอ้ครับ ข้ามเลย หมอปลาตายโดนรถชนตาย แต่หมอปลาก็ไม่เป็นไร เป็นไงหมอปลาเก่งให้รถไหม้ด้วยเป็นไงหมอปลาสูบจมมาที่ไม้ด้วย โอ้ยไอสัตว์รถชนหลัง ไม่เอา เฮ้ยหมอปลาทนไม่ได้หมอปลาอยากขับรถ เอาดิหมอปลาซิ่งดีกว่า โอ้หมอปลาหมอปลา หมอปลา หมอปลา โอ้โอ้แม่งโอ้โอ้อา หมอปลาหนังเหนียวไม่เป็นไรหรอก โอเค ตอนนี้ผมก็จะเดินเอารถของใครไม่รู้ ถอยหลังเข้าไปชนไอ้พวกแบบ มันคือเกม GTA แหละ แบบอะไรไม่รู้ หมอปลาเลย เฮ้ย กูลงรถดิ รถจะระเบิด เรียบร้อย หมอปลาถูกย่างเกรียม เฮ้ย ขอยืมแท็กซี่มาหน่อย
It's an emergency. I need your car.
โอ้ โอเค ก็ โอเค ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คลิปนี้ผมมาแต่งเป็นหมอปลาในเกมอะไรไม่รู้ มันคล้ายๆ GTA แหละ ผมโหลดมาเล่น โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วอยากดูก็กดไลค์